ไข่เหลืองๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนื้อแบบเยิ้มๆ เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสาน family กินแบบบ้านๆ วันนี้สิพามากินนี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ปูม้าเนาะจ้ะ ปูม้าตัวน้อยๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าไข่เด้เนี่ย เบิ่งไข่เพิ่นจ้ะ ไข่เหลืองๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนื้อแน่นๆ เลยจ้ะ เป็นตาแซ่บแฮงเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เป็นน้ำตำ น้ำยำของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จักสิว่าน้ำตำหรือสิว่าน้ำยำเนาะจ้ะ เป็นน้ำปลาร้าจ้ะ เป็นน้ำตำน้ำปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า น้ำตำน้ำยำเนาะ อุ้ย ลมคักแฮงจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งหัวฟูหมดละ ลมแฮงแฮง มาจ้ะพี่น้องจ้า ผักแกล้มของเฮาก็สิมีผักสลัดเนาะจ้ะ ผักกาดแก้วจ้ะพี่น้องจ้า ผักบุ้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็สิมีมะเขือเนาะ มะเขือนี่ มะเขือหน่วยน้อยๆ นี่จ้ะพี่น้องจ้า เขือน้อย น่าฮักแฮง เขืออีหยังก็บ่ฮู้จ้ะพี่น้องจ้า บ่ฮู้ชื่อเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มาแซ่บๆ นำกันเลยจ้า ท่ามกลางบรรยากาศลมๆ อยู่ทุ่งนาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ซิมน้ำยำก่อนเลยเนาะจ้ะ อู้ย ลมแฮงคัก แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า บาด ทั้งนัวทั้งเผ็ด บักพริกแห้งล้วนเลยจ้ะ ปู แกะมาเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวน้อยๆ เนื้อแน่นๆ เลยเนาะจ้ะ นะ พริกแห้ง แซ่บๆ จ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ป๊าด ลม <laughs> ลมคักจ้ะ หวานจ้ะพี่น้องจ้ะ ลมแฮงจ้ะ เนื้อแน่นแฮง ท่วมผม ปูม้าน้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ พริก หวานจ้ะ แซ่บ เผ็ดๆ นัวๆ เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ลม ลมมาอีกแล้ว กินง่ายกว่าตัวใหญ่เนาะจ้ะ เพิ่นบ่ค่อยแข็งแฮง ลืมข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวปุ้นมานำหน่อยหนึ่งจ้ะ เผ็ดๆ นัวๆ ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนื้อแบบเยิ้มๆ เลยจ้ะ แซ่บ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแฮง โตน้อยอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าเนื้อเพิ่นแบบแน่นดีแฮงจ้ะ ทรงผมกับพอทรงผม ลมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ลมแฮงแฮง ลมหมดมื้อเลยจ้ะมื้อนี้ เผ็ดๆ นัวๆ จ้ะ หอมพริก กินบ่สะดวกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ลมแฮง ลมแฮงขนาดเลย เผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าเนาะจ้ะ เนื้อจ้ะ เนื้อปู โอ้ย เห็นว่าตัวน้อยๆ เต็มไปด้วยคุณภาพเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักกาดแก้ว เผ็ด พริกแห้งเนาะจ้ะ พริกแห้งเพิ่นจะเผ็ดแฮงกว่าพริกสดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มีคนแล่นบ่าวนำจ้ะพี่น้องจ้า ลมแฮง ค่ะพี่น้องคะ สำหรับเมนูปูม้าราดน้ำยำหรือว่าน้ำตำเนาะจ้ะพี่น้องจ๊ะ กับบรรยากาศทุ่งนาเนาะจ้ะพี่น้องจ๊ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ บรรยากาศลมเย็นเย็นจ้ะพี่น้องจ๊ะ ลมแบบแฮงเลยจ้ะพี่น้องจ๊ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ